สวัสดีค่ะวันนี้แคร์เบบี้ขอนำเสนอ ชุดกรรไกรตัดเล็บสำหรับเด็ก การรักษาความสะอาดเล็บมือเล็บเท้าของเด็กเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะ หากเราเลือกใช้กรรไกรตัดเล็บของผู้ใหญ่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ เนื่องจากกรรไกรตัดเล็บมีขนาดใหญ่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บที่นิ้วของเด็กได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกใช้กรรไกรตัดเล็บสำหรับเด็กค่ะ เนื่องจากมีขนาดเล็กพอดีกับนิ้วมือของเด็กช่วยลดโอกาสในการบาดเจ็บได้ อุปกรณ์ภายในชุดมีสามชิ้น กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรปลายมน ตะไบเล็บ มีสามสี สีฟ้า สีชมพู สีเขียว แคร์เบบี้ขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ